ลูกค้าเรียกร้องพ่อค้าก็จัดให้ครับ อันนี้เมนู
มาเลยนะ ให้สมหวังนะครับ
<laughs>
จะซื้อลอตเตอรี่ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
อันนี้อะไรนะปลาดุก
เอาเป็นพันเอ็ดครับ
ผัดเผ็ด เป็นปลาดุกทอดกรอบเนาะ
อ่ากรอบนะครับ ทอดสำรองแล้วครับกรอบอุ่นไว้แล้วครับ
อืมของเด็ดมาที่หลังนะครับพอดี
เวลาเราไม่อุ่นไว้มันไม่ทันครับ
แอด ทานไปแล้วก็เดี๋ยวเที่ยวหน้าเรามาจัดกันใหม่
ครับ
คลิปนี้ผมอยู่ที่ร้านข้าวแกงบุฟเฟ่ห้าสิบบาทนะครับ พิกัดจะอยู่ที่สวนลุมประตูแปดเนาะ ที่นี่ ก็จะมีข้าวให้สองแบบนะครับ เป็นข้าวสวย อันนี้จะเป็นข้าวผัดเนาะ ปลาพริก กำลังผัดกันร้อนๆเลยครับ อันนี้เมนูเรียกว่าอะไรนะครับเนี่ย
ไส้บัวกับ
ใช้กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
ตัวมาตลายประมาณเป็นยังไง
กุ้งตัวใหญ่ๆ
นะ
น้ำซุป ปลาแซลมอนนะ
งานที่ตอนทำมันใส่ซื้อของ
เก้าโมงเที่ยงสบาย พี่นูย้ายไปทำงานด้วย
ไม่ไม่ไม่บังคับนะว่างก็ไปว่างก็
ไม่ใช่ถ้าอยากได้ก็ไปซื้อเลย
มา
อันนี้กำลังทำเมนูอะไรครับเนี่ย
ผัดกะเพราเครื่องในครับผม
ไม่
ผัดกะเพราเครื่องในเอออันนี้เด็ดเลยครับ
เฮ้ยซื้อมือสองเงินสดเราก็ซื้อได้แต่มันจะซื้อไม่ได้ไม่เกี่ยวเลย
เออ แดง
มือสองเงินสดก็ซื้อได้แต่มันซื้อไม่ได้
ไม่อยากซื้อ
เหรอ เงินกลับใช่ป่ะ
นี่
ตอนนั้นเราย้ายบ้านมาเมืองการ ฟีโน่ พี่ถามว่าขายไหม
ไอ้ชายยังทำลงมาให้นะมันมีหลายตัวแล้ว
ไป ไปของแก้ ก็จะพามันไปซื้อก็เอาตังค์ให้ไปก็พาไปซื้อไงมือสองก็พอใช้ได้หน่อยมือสองอ่ะ
ตังมีน้อย
เฮ้ย ซื้อมือสองธรรมดาธรรมดาก็ใช้พอแล้วขี่มาตลาด
อืม
ประหยัดด้วย นี่แหละ ประหยัดด้วย ไปดูที่ร้านแม่ง
อืม คือข้างในนี้เราลวกมาแล้ว
ลวกนี่ลวกตะกี้
อ๋อ ลวกที่นี่ด้วย
ลวกตะกี้น้ำมันมัน
อืมทำสดๆใหม่ๆเลยนะ
ครับ
นี่เราเป็นขวัญใจ ของยูทูบเบอร์หลายๆช่องนะ เข้ามารีวิวกันเยอะนะครับ ร้านนี้ถือว่า ดังใช้ได้เลยนะ
ครับผม เออ
ได้
ลูกค้าเรียกร้องพ่อค้าก็จัดให้ครับอันนี้เมนู
มาเลยนะ ให้สมหวังนะครับ
<laughs>
จะซื้อลอตเตอรี่ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
อันนี้อะไรนะปลาดุก
ปลาดุกผัดเผ็ดครับ
ผัดเผ็ด เป็นปลาดุกทอดกรอบเนาะ
อ่ากรอบนะครับ ทอดสำรองแล้วครับกรอบอุ่นไว้แล้วครับ
อืมของเด็ดมาที่หลังนะครับพอดี
เวลาเราไม่อุ่นไว้มันไม่ทันครับ
แอด ทานไปแล้วก็เดี๋ยวเที่ยวหน้าเรามาจัดกันใหม่
ครับ
เพราะจริงๆชลบุรีกับสวนลุมก็ไม่ไกลกันมากสักเจ็ดแปดสิบโล
ครับ
ยังอยู่ในรัศมีทำการอยู่นะ มาดูความน่าทานนะครับ
ครับจ้ะ สวัสดีครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นทั้งขวัญใจ อ่ามหาชน
ในงาน
แล้วก็เป็นทั้งขวัญใจนักท่องเที่ยวด้วยนะ
ใช่ครับ
นักท่องเที่ยวนี่มาเยอะมากเชิญเลยครับ
มันยังไม่เด็ด แอบขโมยนิดนึง
อืม ต้อง ปรุงไปชิมไปเล็กน้อย
ครับ
แต่ปกติหลายๆกระทะนี่จะไม่ค่อยเห็นชิมนะ
ครับ เพราะว่ามันขนาดแล้ว
ครับ ถือเป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดเลยครับร้านนี้ พิกัด สวนลุมประตูแปด ปักหมุดมาได้เลยครับ ข้าวแกงบุฟเฟ่ห้าสิบบาท หยุดเฉพาะวันจันทร์เนาะ แล้วเป็นร้านที่ตามใจลูกค้าด้วยนะครับ มีวัตถุดิบอะไรจากตลาดเนี่ยเขาจะเตรียมมาด้วย ลูกค้าเมื่อสักครู่ request เรื่องปลาดุก แป๊บเดียวพี่เขาไปจัดมาแล้วครับนี่ เพราะวัตถุดิบเขามีเนาะ วันไหนมีวัตถุดิบอะไรเขาก็จะเตรียมมานะครับ
ร้อยแล้วจ้ะ สีสันหน่อย
อือหือ เดี๋ยวบอกพี่ก็ได้โอนแล้วอะ วันนี้จะ ลองทานเป็นข้าวผัดนะครับ เราก็
แล้วนะคะ
ถือจานมาแบบนี้เนาะ
โอเค เฮ้ยเกต
ไปไปตลาดเอง ยังไม่ให้ไป
មិនមកសុំលុយនិយាយអត់ចេះស្រួលនេះចង់ទិញហើយយក
ยังไม่ให้ไป ยังไม่ไปใจ
ដកយកវែងទៅនេះណា
ปลาอะไรแซลมอน
ตรงกลางเออ
วันอาทิตย์ผมต้องไปเที่ยงคืนไม่ไม่
นี่นะครับเมนูที่นี่หลากหลายมากเลย
ผมเข้าไปไม่มีรับสายเลย
เอาแล้ว เมาแล้วตอนนั้น
โอเคเดี๋ยวเราไปชิมกันครับ ที่ผมตักมาก็จะมีผัดวุ้นเส้นนะครับ ถั่วงอกผัดเต้าหู้ แล้วก็จะมี เครื่องในผัดถั่วฝักยาวเนาะ แล้วก็จะมี ยำหมูยอนะครับ เรามาชิมรสชาติกันครับ นี่ตักมาแบบซอฟต์ๆนะ อืม เป็ดกระเทียมก็อร่อยนะ อืมเยี่ยม